ทำนายดวงชาวราศีกุมประจำเดือนสิงหาคม ชาวราศีกุมนะคะ การงานการเงินและก็ความรักอาจจะไม่ค่อยที่จะเสถียรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ได้มีเรื่องอะไรร้ายค่ะ เรื่องที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือเรื่องสุขภาพ เจ็บป่วยผ่าตัดอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนจะมีโชคมีลาภไหมติดตามได้ในคลิปเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ อาจารย์เนี่ยจะใช้ไพ่ทาโร่เลขศาสตร์รหัสลับไคโร และพลังหินทำนายประสานเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อจะให้เกิดคำทำนายที่แม่นยำแล้วก็มีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณจะได้รู้ทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าชาวราศีกุมพร้อมแล้ว มาฟังคำทำนายเรื่องเกี่ยวกับการเงินกันก่อนเลยค่ะ การเงินของชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่สี่ใบ นะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่สี่ใบ เพื่อจะบอกเรื่องของการเงินนะคะไพ่ใบแรกดีมากๆเลยค่ะ ได้ The Wheel นะคะ The Wheel ตัวนี้เป็นไพ่ที่บอกว่ามันจะดีขึ้น มันมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินดีอยู่แล้ว ดีกว่านี้อีก ถ้าดวงยังไม่ดี การเงินไม่ดีนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นในเร็ววันเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ได้แปดดาบ แปดดาบบอกว่าระวังการลงทุนแบบมีความเสี่ยงเงินอะไรก็ตามที่มันดูเสี่ยงเสี่ยงแล้วก็ยังศึกษาไม่ละเอียดนะคะ ให้ระมัดระวังเอาไว้ แล้วระวังถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้ลงทุนใหม่ๆ ไอ้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่เป็นไรนะคะ ส่วนอันนี้ได้สามเหรียญค่ะ เป็นตำแหน่งคำแนะนำ คำแนะนำบอกว่ากระแสสะพัดทางด้านการเงินกำลังดีกำลังมาเลยแหละ เงินกำลังเข้า แต่มันไม่มาเป็นก้อนใหญ่มันมาจากทางโน้นนิดทางนี้หน่อย รวมรวมกันมันก็ถือว่าได้เยอะ ดังนั้นได้เท่าไหร่ก็เก็บเอาไว้ รวมไปถึงว่าถ้าคุณไปทวงหนี้ใครนะคะ เขาจะจ่ายเป็นเงินย่อยอะค่ะ เงินแยกย่อย ย่อยๆยังไงก็ตามกอบเก็บไว้ให้หมดค่ะ และจะดีนะคะ สรุปสุดท้าย ได้เพจถ้วยนะคะเด็กถือถ้วยตัวนี้บอกว่าอย่างไรก็ตามถ้าคุณทำตัวเป็นผู้น้อยอ่อนน้อมถ่อมตนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้สิ่งดีๆกับคุณมากยิ่งขึ้นอีกนะคะถ้าอยากได้ความช่วยเหลือจากใครหรืออยากได้ผลประโยชน์ที่ดีๆจากใครให้เข้าหาให้ค่อยๆพูดให้ถ่อมตนเอาไว้แล้วจะยิ่งดีนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องของการงานค่ะว่าการงานของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไร อาจารย์หยิบไพ่สี่ใบเช่นเดียวกันนะคะการงาน ไพ่ใบแรกเป็นห้าไม้ค่ะห้าไม้เนี่ยส่งเสริมการงานตรงๆเลยทีเดียวแต่เป็นการงานที่ยุ่งวุ่นวายนะคะถ้าคุณทำงานอะไรอยู่ไม่ว่างานประจำหรือธุรกิจนะคะช่วงนี้ยุ่งมากไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนใกล้ชิดเลยทีเดียวเพราะยุ่งจนปวดหัวไปหมดเลยสำหรับเรื่องของการงานแต่ยุ่งแล้วดีนะนะคะที่สำคัญคือเหตุการณ์บอกว่าอันนี้ได้คิงถือไม้เหตุการณ์บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายคนที่ระดับเหนือกว่าเราคนที่เราเคารพนับถือค่ะส่งผลดีกับเราสนับสนุนส่งเสริมทางด้านการงานดีด้วยแล้วถ้าอยากจะไปขอความช่วยเหลือเรื่องการงานกับใครให้ขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่ ที่พูดน้อยๆที่ปัญญาเยอะๆอาจจะมีคำนำหน้าเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรเลยจะดีมากทีเดียวค่ะแล้วก็ได้ไพ่หกไม้ในตำแหน่งคำแนะนำด้วยไพ่บอกว่างานเก่างานเดิมจะกลับมาให้ทำใหม่แล้วแถมถ้าเราจะไปสมัครงานอยากได้งานใหม่ๆเนี่ยกลับไปหาบริษัทเก่าๆกลับไปหาคนเก่าๆที่เคยรู้จักอยู่แล้วเขาจะช่วยเราได้นะคะสรุปเนี่ยได้สามถ้วยไพ่สรุปบอกว่า อย่างไรก็ตามจะมีโอกาสที่จะได้สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจในการทำงาน การทำงานที่ดีของคุณคืองานที่เฮฮาปาร์ตี้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็งานที่มีกลุ่มคนเยอะๆค่ะอย่าพยายามหลีกลี่หนีหน้า work from home ไม่ work ค่ะต้องไปทำงานที่มีผู้คนเยอะๆแล้วมีมีงานเลี้ยงสังสรรค์มีอะไรต่างๆอย่าปฏิเสธอย่าอย่าขาดนะคะไปทำการงานเลี้ยงแล้วจะได้ผลประโยชน์ที่ดีทางด้านการงานด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วความรักจะเป็นยังไงนะคะเงินดีงานดีแล้วความรักจะดีด้วยไหมความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ได้ควีนถือเหรียญควีนเหรียญตัวนี้อยู่ในความรักเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัวเยอะหน่อยนะคะจะมีลูกหลานบริวารญาติพี่น้องในครอบครัวมาขอหวังพึ่งเราโดยเฉพาะหวังพึ่งทางด้านการเงินนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราคงต้องช่วยแหละด้วยความรักด้วยความเมตตาของเราตำแหน่งปัจจุบันได้คิงถือเหรียญด้วยดังนั้นเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือ เราถือสิ่งดีๆอยู่ในมืออยู่แล้ว ความรักดีครอบครัวดี มันอาจจะอบอุ่น มันอาจจะร้อนรุ่มบ้างแต่อย่างไรก็ตาม เราคือคนที่เขาหวังพึ่ง เราคือคนที่เขารู้สึกว่าเชื่อมั่นเชื่อถือได้นั่นเองค่ะนะคะ ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้ว อันนี้ได้ Empress เลยทีเดียวนะคะ ไพ่ Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุด โดยเฉพาะคุณผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่คนจะอิจฉาอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างเรา คนจะรู้สึกว่าเราอะได้สิ่งดีๆ เขาอยากได้อย่างเราด้วย ดังนั้นคุณต้องภาคภูมิใจเอาไว้ก่อนว่า สิ่งที่คุณเป็นคุณมีคุณได้อยู่ในตอนนี้เป็นความรักที่ดีอยู่แล้ว เป็นความสมบูรณ์พูนสุขอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่พอใจแล้วมันจะได้อะไรล่ะ เราก็จะได้ความทุกข์อยู่ดี ให้คิดซะก่อนว่าคนอื่นยังอิจฉาเราเลย เราควรจะพอใจนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเพจถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญในตำแหน่งสรุปเรื่องของความรัก ต้องบอกว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่าฉันยังได้อะไรน้อย ยังความรักยังไม่ได้เต็มที่ แต่ก็ถือว่าดีที่สุดมากกว่าคนอื่นแล้วค่ะ ไพ่เตือนว่าหันไปสนใจลูกหลานบริวารในครอบครัวบ้าง อย่าปล่อยปละละเลย โดยเฉพาะเรื่องของการใช้เงินนะคะ มันอาจจะสร้างปัญหาได้ในอนาคตค่ะ จริงๆก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แค่ยังไม่ได้อย่างใจเท่านั้นเองสำหรับเรื่องของความรักนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าแล้วหินอยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหม เอาล่ะนะคะ พลังหินทำนายเนี่ยบอกว่าหินก้อนแรกเลยนะคะ เป็น turquoise เป็นหินที่เสริมการงาน ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งการงานได้ได้หิน turquoise เนี่ย เป็นการเดินทาง การที่จะต้องใช้ create ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ แล้วต้องเดินทาง อย่าอยู่นิ่งกับที่ งานจะดีก็ต่อเมื่อเดินทางไกล มี movement ไปโน่นมานี่อยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ส่วนการเงิน การเงินก็ได้อภัทไทซึ่งเป็นหินแห่งสติปัญญานะคะ เงินจะได้เพราะปัญญาค่ะ ไม่ได้เพราะฟลุกนะคะ ปัญญาสติของเราความสามารถของเรานี่แหละนำพามาซึ่งการเงินที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักได้มาลาไขซึ่งเป็นหินแห่งการเจรจาต่อรอง นั่นแปลว่าคุณต้องเปิดปากพูดคุยกับคู่ครองคนรักให้เยอะๆ อยากได้อะไรก็พูดกับเขา อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงหรืออยากให้เขาทำอะไรเพื่อเรา ก็ต้องพูดต้องสื่อสารกันให้มากขึ้น มันถึงจะดีนะคะ อันนี้ได้ Black Agate หินเตือนว่า อันนี้เป็นหินสรุปนะคะ เขาเตือนว่าอย่ามองโลกในแง่ร้าย คุณเองอ่ะได้สิ่งดีๆอยู่แล้ว แต่คุณไม่พอใจ แล้วคุณอาจจะมองมันในแง่ลบนะคะอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นจงมองโลกในแง่บวกนะคะแล้วชีวิตจะดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องสุขภาพดีกว่านะคะว่าสุขภาพของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรขอหยิบไพ่สองใบพอนะคะไพ่ใบแรกเป็น The Tower ไพ่ใบนี้ถือว่าไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเมื่อมีการถามถึงเรื่องสุขภาพนะระวังอุบัติเหตุกะทันหันระวังเจ็บป่วยผ่าตัดอุบัติเหตุโดยไม่ทันตั้งตัวมาก่อนนะคะแล้วก็ให้ระวังของการขึ้นที่สูงหรือการไปอยู่ในสถานที่รกร้างการก่อสร้างอะไรเหล่านี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่สองเหรียญสองเหรียญเนี่ยบอกว่ามันมีโอกาสเกิดกับเราหรือเกิดกับคนใกล้ชิดของเราคนที่เป็นเอ่อเบอร์สองของเราอะค่ะก็คือคู่ครองคนรักเพื่อนสนิทพี่น้องอะไรเหล่านี้ก็ได้ด้วยอาจจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยผ่าตัดได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรนะคะอาจารย์ขอใช้เลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะโดยผ่านไพ่ไขรหัสเลขมงคลดูกันว่าโชคลาภของชาวราศีกุมนะคะมีไหมได้หมายเลขสิบค่ะพลังแห่งความกล้าแกร่งนะคะหมายเลขสิบอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะมีโชคมีลาภแต่บอกว่าคุณความเก่งกล้าสามารถของคุณนำมาซึ่งผลประโยชน์และสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเองดังนั้นก็ไม่แนะนำให้ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะแต่จะให้เลขไว้แล้วกันสำหรับคุณไปบอกคนอื่นเพื่อจะเสริมบารมีให้กับตัวเองนะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้าค่ะเป็นเลขมงคลที่จะเสริมดวงชะตาของคุณนะคะเอาละค่ะถือว่าครบถ้วนแล้วสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมนะคะถ้าจะดีไม่ดีอย่างไรก็อย่าคิดมากนักอันนี้เป็นดวงชะตาเฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้นเองค่ะส่วนเดือนหน้าก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ